เดียร์น่าเปิดที่มาความรักคนนี้แหละแม่สื่อให้ตกหลุมรักแฟน เล่นเอาหนุ่มๆอกหักไปตามๆกันหลังนางเอกสาวเดียร์น่าฟีโป้ออกมายอมรับว่าหัวใจตอนนี้ไม่โสด มีหนุ่มรุ่นพี่ดูแลมานานกว่า 3 ปีแล้ว ซึ่งเดียร์น่าเผยว่าคบกันมา 3 ปีแล้ว แต่ไม่มีใครจับได้เพราะไม่ได้เปิดตัว ในอินสตาแกรมก็ไม่มี ไม่มีเลย เขาคือใครกัน เป็นเพื่อนของรุ่นพี่ค่ะ เขาโตกว่าเราเยอะ เดียร์น่าชอบผู้ใหญ่ ทุกอย่างมันก็เริ่มมาจากการพูดคุยกัน เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ แบบไม่ได้รีบร้อน กระทั่งเรารู้สึกตรงกันว่าเราคุยกันรู้เรื่อง คุยกันได้สนิทใจก็เลยคุยกันมาจนถึงทุกวันนี้แหละค่ะ ไม่ได้หวือหวา ทำไมไม่เปิดตัว เป็นที่ส่วนตัวของเดีย เดียรู้สึกว่าแบบนี้มันก็แฮปปี้ดี ไม่ค่อยวุ่นวาย ใช้ชีวิตง่ายดี และที่ผ่านมาเดียก็ไม่ได้ปิดด้วย เราสองคนใช้ชีวิตกันเหมือนปกติ ไปห้างไปกินข้าวเรื่อยๆไปก่อนดีกว่า อย่างที่บอกเราไม่ได้รีบร้อนอะไร ถามว่าประทับใจอะไรในตัวเขา นิสัยค่ะ คือเขาเป็นคนที่ตั้งใจฟังในเรื่องที่เดียเล่า เขาอยากรับฟังเรื่องของเดีย เป็นคนที่ใส่ใจและมีความอ่อนโยน